สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเมือง Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะ ลองส่ายด้วงกว่างตี้ต้นลำไยนี่นะครับ เอามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ด้วงกว่างก่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มตี้ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นตี้อยู่ฮิมตางนี่นะครับ ลำไยนัก บ่ฮู้ว่าจะมีก่อ เช็ด ไม่มี ไหว บ่มีครับ โอ้ย ลำไย อ้าว ต้นนี้ ต้นที่สองเขาตอนกิ่งไปเห็นแล้วนะครับ ลำไย ต้นสองก็บ่มีครับ เดี๋ยวเรา ลองหาเรื่อยๆ กัน ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แบต ในกล้องนี่มันจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับเป็นใจ๊มือถือถ่ายนะครับ ตอนนี้มันเหลืออยู่สามต้นสุดท้ายนี่นะครับ ที่ผมเคยได้กว่างนะครับ เรามาดูกันว่า สามต้นนี้นะครับ วันนี้นะครับ จะได้กว่างก่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เหลือต้นลำไยอยู่สามต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลองเขย่าดูนะครับ ว่ามันจะมีด้วงกว่าง หื้อเฮาก่อนะครับ ในวันนี้นะครับ เริ่มจากต้นแรกก่อนนะครับ ตกมาแล้วหนึ่งตัว <laughs> กว่างกี้ครับท่านผู้ชมครับ กว่างกี้ เก็บไว้ก่อน ลำไย โอเค น่าจะบ่มีแล้วนะครับ เราไปดูต้นที่สองกัน นะครับ ต้นนี้เลย ต้นนี้ก็มีลำไย เดี๋ยวลองมาเขย่าดูครับ อะไรวะ ลำไย ลำไยมาแล้ว อู้อู้ โอ้ยบ่ใหญ่ครับ กับกวางตัวเมียตกมานี่ นี่ครับสองตัวตัวนี้มี ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ครับกวางน้อยเอ็มแล้ว ไม่มีแต่กวางน้อยวะ เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวลองเขย่าแห้งๆกำ เหมือนมีอย่างข้าง ลำไย โอเคมีครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นสุดท้ายครับ จะมีอ่ะ ตัวนี้คือต้นค่อนข้างใหญ่นิดหน่อย อุ๊ย อย่างบะลำไยตกใส่หลัง หัวกวางหล่น ไม่มี โอ้ยต้นใหญ่แต่มีกวาง ครับบ่มีกวางครับเดี๋ยวเราลองไปใจดูกับดักที่เขาใส่ไว้วันว้าดีกว่านะครับว่าจะได้กวางก็ ตอนนี้หาต้นลำไย น่าจะได้กวางแค่3ตัวเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นลำไย เดี๋ยวเราไปดูที่กับดักที่ ผมใส่ไว้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ใส่กับดักของผมแล้วนะครับเมื่อกี้เอากล้องชาร์จก็เหอแบ่งนิดหน่อยครับได้แบตมานิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกับดักอันแรกกันนะครับที่ผมได้กวางตัวเมียมันวะ เฮ้ยมันกวาง ผมเจอกวางครับ เฮ้ยมันเป็นกวางปู้ครับ2ตัว ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้อยู่บนนี่ เฮ้ยตัวนี้เหมือนมันออกดินมาใหม่เลย ตัวนี้ ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งกวางแม่แหมตัวหนึ่งครับ3ตัวเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูครับ ตัวนี้ออกดินมาใหม่เลย ดู ยังเป็นคีเปอร์อยู่เลยนี่ ติดอยู่ขานี่นะครับ ดูครับ คีเปอร์ออกใหม่ๆเลยนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวตีคล้องแม่นี่มันจะสักตัวเฮ้อก่อนเนาะ เขาสั้นมาแล้วครับ มีกะกวางเขาสั้นว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอ เก็บไว้ เป็นกวางตั้งกัน3ตัวนี่ครับ ตัวนี้ครับ ดูครับเขาสั้นครับ เขาสั้นมากเลย ตัวแต่หมองเหมาะครับ แต่เขาสั้น นี่ครับ อันแรกครับได้3ตัว เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกัน ดีกว่านะครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูอันที่2ครับ อยู่บกไก่จากอันแรกนะครับ ห้อยอยู่นี่นะครับ ดูเหมือนจะบ่ได้นะครับ อันนี้ เฮ้ยได้ครับ ได้ ตัวนี้ก็กวางกี้เอ็มแล้วครับ อ๋อหอหมานกวางกี้ใบกู ไอ้รถถัง กวางกี้เอ็มแล้ว เดี๋ยวก็อันนี้ก่อน เดี๋ยวขากลับก่อนมาเอาครับ มาเก็บเอาดีกว่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปดีกว่า นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันที่3อ้อยหล่นเลย แต่ได้กวางนะครับ นี่ครับ กวางเกี้ยมแล้ว โอ้ยเนาะ ต้องมองดูต้นไม้ดีๆนะครับเผื่อมันเกาะนั่นครับ นี่ครับหันรอเกาะนี่ครับ กวางแม่ครับ กินข้าวค้ามนี่ โอ้ยเนาะ นี่อันที่3นะครับ หันเนาะกวางแม่มันเกาะต้นค้ามนี่นะครับ เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนมาเอาครับ ดู เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ โอ้ย ได้เกือบทุกอันเลยวันนี้ แต่ได้กวางใหญ่เลย ครับ เดี๋ยวเรามาดูอันที่ 4ครับ บ่ได้ครับ อันนี้บ่ได้ครับ ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูอันที่5กันดีกว่านะครับ ก็บ่ไกลจาก อันตะกี้นะครับ ว่าใส่ มาใส่ แรงแล้วนะครับ อันนี้ ดูไกลๆครับ เหมือนกวางนะครับ น่าจะเป็นกวางแม่หรือกวางกี้ กวางกี้เอ็มแล้ว กวางกี้ครับ ดูต้นไม้ดีๆนะครับเพื่อมัน ก็ กวางกี้ครับ เดี๋ยวเอาไปดูอัน3อัน ที่เหลือนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับอันที่6ครับ บ่ได้ครับ ดูครับวันนี้ต้องฟ้า เหมาะมากกับการหาด้วงกว่างนะครับบ่แดดฮ้อนนะครับ บดอึดจืดไว้นะครับบ่มีแดดครับวันนี้ หากวางเหมาะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดู อันต่อไปครับเหลือ2อันสุดท้ายแล้วนะครับ2อันสุดท้ายนี่มาลุ้นกันครับว่า วันนี้ครับจะได้กวาง ตัวใหญ่ก็นะครับ ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับวันต่อไปยังมีครับ ต้องได้สักวันหนึ่งครับ ครับเอามาลุ้น2อันสุดท้ายกัน ดีกว่านะครับ หันแล้วครับอันแรก ว่างเปล่าครับโอ้โหมีแต่อ้อย ใส่ไว้นี่นะครับ บะหมี่ ไม่ได้เดี๋ยวไปดูแหมอันนะครับอันสุดท้ายครับ โอ้ยสุดท้ายก็บ่มีครับ เซ็งเลย กวางห้อง กวางอยู่ในกระเป๋า บ่ได้ครับอันสุดท้าย ผมว่าผมต้องไปใส่ แถวปืน เก้าหวกแล้วนะครับจากที่ใส่ปืนเก้าหวกนั้นได้กวางสัดส่วนมากนะครับบ่ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรา ไปดูกวางที่ได้วันนี้กันนะครับว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ2อันสุดท้ายที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับอันนี้นะครับ เหมือนแมงกวางมันจะเข้าไปอยู่ในนี่ตัวหนึ่งนะครับ ดู นี่มี2นะครับ น่าจะเป็นกวางตัว เมียนะครับเข้าไปอยู่ตัว กวางกี้ไหนนี่นะครับในขวดนี่ มันน่าจะ บินมาเกาะหลวนก็มุดเข้าไปนะครับ เพราะผมใส่กับดักนี่ผมเอากวางใส่ขวดละตัวต่ออันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกวาง ที่ได้วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นผลงานของเราในวันนี้นะครับ ก็คือผลงานจากการ หาจากต้นลำไยแล้วก็ กับดักที่เขาใส่ไว้ วันว้านะครับ ก็จะมีแมงกวางกี้ซะส่วนใหญ่นะครับกวางกี้ แล้วก็กวาง แม่นะครับตัวนี้ก็กวางเขาสั้นทั้งนั้นเลยนะครับ เอาไปลงสนามก็คงบ่ได้นะครับ ผมจะเอาไปเป็นกวางล่อกวางตั้งเหมือนเดิมนะครับ นี่ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมต้องได้กวางที่ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มออกครับดูตัวนี้ครับ ขี้เปอะขี้ดินยังติดแข็งติดขาอยู่เลยนะครับ10 บวกแฮม10ก็เป็น20 อันแล้วนะครับน่าจะได้กวางใหญ่สักอันหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนเมือง Channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ